ครับผมสวัสดีครับผมส่งเสริมนะฮะพุทธคุณนะครับผมปัจจุบันก็เป็นพ่อค้านะฮะแต่ไม่รวยนะครับก็พอมีพอใช้นะครับคือเริ่มเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นโรคหัวใจ คือก็ จะจะเดทหรือไม่เดทแหละแล้วนะฮะพอดีช่วงนั้นเนี่ยคือหมอบอกว่าเป็นสามเส้นก็เลยมีความรู้สึกที่ตอนแรกยังไม่รู้ก็ไปโรงพยาบาลนะฮะหมอบอกว่า เป็นเขาเรียก อาหารเป็นพิษก็ไปที่โรงพยาบาลสองหนสามหนก็บอกว่าอาหารเป็นพิษนี้ต่อมาอยู่มาคือทนไม่ไหวก็เลยไปนอนวัดเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลย พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไปหาหมออีกทีนึงคือมันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ย ช่วงนั้นอยู่ศิริราช วัดอำรุณอมรินทร์อยู่ข้างศิริราช
จะได้ไม่ลำบาก
ก็ พอมันเป็นประมาณสักทุ่มเศษๆเนี่ยก็เลยเดินไปหาหมอที่วิชัยศรีวิชัย ช่วงนั้นศรีวิชัย ศรีวิชัยบอกว่าคุณเป็นอาหารเป็นพิษฉีดยาให้เข็มหนึ่งแล้วก็จ่ายยามาเสียมาหมดไปประมาณพันกว่าบาท เสร็จปุ๊บประมาณสี่ทุ่มถึงห้าห้าทุ่มนะเที่ยงคืนอะไรนะฮะ ก็เป็นขึ้นมาอีกแบบมันแน่นจนหายใจไม่ไม่ไหวแล้วแบบมันมันเสียวไปหมดเลยปวดกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ย ก็ทนไม่ไหวก็เลยแบบตัดสินใจเดินขึ้นศิริราชเลยนอนเปเลยคือพนักงานเปก็ตกใจก็เห็นเราขึ้นไป ที่ห้อง ไอ ซี ซี คือแล้วก็ถามอาการผมว่ามันเป็นยังไงอะไรอะไรก็บอกว่ามันหายใจไม่ออกไม่ออกแล้วก็มันแน่นหน้าอกนะฮะหมอก็เลยให้ให้ให้ทานยาสองเม็ดอมใต้ลิ้นไว้ ก็อาการดีขึ้นพอเสร็จปุ๊บเขาก็รู้ว่าเราเนี่ยเป็นเป็นเป็น โรคหัวใจคือแบบว่าเส้นเลือดมันตีบแต่ว่าคือกว่าจะรู้ก็เจ็ดวันอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็พอรุ่งขึ้นมาก็ นัดเช็คทำโคอะไรเนี่ยฮะวิ่งสายพานอะไรเนี่ย ก็ฝ่ายจะผ่านไปได้ช่วงนั้นนี่ก็ ต้องอยู่โรงพยาบาลถึง เจ็ดวันคือสองโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลนะคือหนึ่งโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะไปทำรักษาได้ตรงนั้น คือเรา หมอทางธัญบุรีเนี่ยส่งไปให้โรงพยาบาลโรคทรวงอก ทำคือสอง สองครั้งด้วยกันครั้งแรกนี่ไม่ผ่าน คือเส้นเส้นเลือดเนี่ยมันตีบมากเขาต้องใช้ลวดแทงเข้าไปนะ ครั้งแรกไม่ผ่านคือหมอยังไม่เชี่ยวชาญพอก็นอนรอไปอีกอีกสามเดือน หลังจากวันนั้นนะเจ็ดวันนอนรอที่โรงพยาบาลแล้วก็นัดมาอีกสามเดือนนัดมาอีกทีมาทำอีกทีหนึ่ง พอทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือหมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ก็เป็นคนทำให้พอเสร็จปุ๊บก็ทำให้เขาจะมีกล้องให้ดูนอนดูเนี่ยเราเขาก็ฉีดยาให้เราแล้วก็ แทงเข้าไปนะมันจะมีแบบเป็นเป็นเป็นเข็มไอเป็นไอลวดสลิงแล้วก็มีสายยางแหย่เข้าไปนะฮะ คือเราก็นอนมองอย่างเงี้ยที่มันทำไมมันมันเยอะอย่างนั้นอะไรเงี้ยคือมันมันพังผืดอะไรเนี่ยที่มันไปเกาะตามตามตามไอ้เส้นเลือดเราผนังเรา พอเสร็จปุ๊บพอเสร็จปุ๊บ เขาก็ แทงเข้าไปก็ที่ อยู่อยู่โรงพยาบาลโรคทรวงอกมาเจ็ดวันเจ็ดวันแล้วก็ออกโรงพยาบาลก็หมอให้ยามาเป็นกับกระรุดเลย ฮะเยอะมากก็ทานยา พาวิดอะไรเนี่ยฮะมันมันเม็ดนึงประมาณร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบบาท
อืม
ช่วงนั้นฮะคือเพื่อให้มันแบบว่าเลือดมันจะหมุนเวียนดีขึ้น แล้วพออยู่มาก็คือได้มารู้จักกับน้องนะคุณปริชาติร่องลมเนี่ยเขาเห็นผมสุขภาพไม่ดีก็เลยบอกเอาพี่เสริมลองทานตัวนี้ดิแต่มันไม่ใช่ยานะมันเป็นอาหารเสริมมันช่วยช่วยให้เราดีขึ้น ดีขึ้นอะไรอะไรเนี่ย ก็เลยตัดใจลองลองทานดูบอกเฮ้ยทำไมมันมันแพงนี่ บอกแพงเนี่ยเพื่อชีวิตเราเราก็ทานไปเถอะก็เลยตัดใจบอกเฮ้ยแพงถึงแพงชีวิตเรานะอยู่รอดมาเราก็ เอาไว้ตัวนี้ไว้ลองไว้ลองก็ลองดูประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้เห็นมันดีขึ้นตื่นเช้าขึ้นมาเฮ้ยมันกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋า ก็เลยคือทานมาเรื่อยเป็นตอนนี้สองกล่องสามกล่องแล้วคุณมักเขาก็สนับสนุนให้ทานอีกหลายๆตัวก็เลย เลยสมัครเป็น ทำเป็นธุรกิจสิบสามกล่อง
โอ้
ก็
โห
ก็คือมันมันเป็นผลพลอยได้แต่ว่าเราธุรกิจตัวนี้เราไม่ต้องการก็ได้ใช่ไหมคือเราอยากจะให้ ชีวิตเราอยู่ไปได้นานๆใช่ไหมฮะก็เลยก็เลย ลองมาด้วยแล้วก็อันเนี้ยเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องแล้วก็พ่อแม่ ก็ให้ให้ให้ท่านทานด้วยอะไรอะไรเงี้ยก็เลย คือถ้าไม่ได้คุณป้อม วันนี้ก็น่าจะแย่เหมือนกันนะที่ว่าแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ไม่หายนะคือเหลืออีกเส้นหนึ่งเสร็จแล้วสองเส้น
ที่ทำไปแล้วเท่าไหร่คะ
ใช่ใช่ที่ทำไปแล้วช่วงนั้นน่ะที่มาเช็คดูอ่ะประมาณสามแสนกว่าบาทสามแสนเศษ
ได้สิบเอ็ก
ฮะ ครับผมอ่าใช่ใช่ก็ช่วงนั้นก็เลยโอ้โหบอกว่าไม่ไหว
สิบเอ็กเที่ยวฟรีสองที่
ก็เราลอง มามาทานฮาร์ทเนี่ยตัวฮาร์ทเนี่ยที่ที่ทานอยู่เนี่ยฮาร์ทเนี่ยคือประทับใจในฮาร์ทมากแล้วก็สังเกตดูนะฮะอ่าเมื่อก่อนนี้จะเป็นโอ้โหฝ้าเต็มเลยเนี่ย
ใช่ใช่เป็นเขาเลยอ่ะเขาเรียกเขม่าอ่ะใกล้แล้วไงใกล้แล้ว
ทีนี้ อ่า ใช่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 
เขม่าเกาะรอบเลย
แล้วก็เลยแบบ เฮ้ยมาส่องกระจกดูเฮ้ยมันใช่เราหรือเปล่าวะ
นี่
อ่า คือคือเราก็เลยเลยอ่าเราก็เลยเราก็เลยทานต่อไปตอนนี้มีเอสโซ่ด้วยมีมีฮาร์ดก็ทานควบคู่กันไปแล้วก็เลยเลยครับผมก็เลยเนี่ยฮะประทับใจใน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 เอเจลนี่มากครับผมครับผมขอบคุณครับ